สวัสดีฮะ วันนี้เราก็มาเปิดป๋องสไตล์เกาหลีกันอีกแล้วฮะ ป๋องนี้ก็ได้มาจากมินิมาร์ทเกาหลีฮะ ดูจากรูปบนกระป๋องแล้วเนี่ย เดากันเลยนะว่ามันคือซุปปลารสเผ็ด อาจจะผสมกิมจิอะไรอย่างนี้นะ แต่จะใช่หรือไม่ใช่เดี๋ยวมาเปิดดูกันเลยฮะ เปิดแล้ว โว้สีเข้มมาเลย ท่าทางเผ็ดฮะ มีชิ้นปลาอยู่ เดี๋ยวเทมาดูดีกว่า โอ้เทแรงไปนิดนะเลอะเทอะนิดหน่อยขออภัยฮะ ตัวน้ำมันมีความใสๆนะไม่ข้นนะ ส่วนปลาก็มีหลายชิ้นอยู่ ดูฮะ เนื้อปลาแน่นๆมีหลายชิ้นเลย ไม่แน่ใจว่าปลาอะไร แต่ว่าเดาว่าน่าจะเป็นปลาแมคเคอเรลนะฮะ ขนาดชิ้นก็ประมาณชิ้นปลากระป๋องบ้านเราเลยฮะ มีแค่น้ำกับเนื้อปลานะ ไม่ไม่ได้มีอย่างอื่นผสมมา เดี๋ยวเราลองมาชิมกันฮะ ชิมเรียบร้อย รสชาติต้องบอกเลยว่าที่เดามาตอนแรกเนี่ยผิดหมดฮะ <laughs> เพราะว่ามันคืออะไรเดียอันนี้ขอเรียกว่ามันคือซุปปลากระป๋องรสมะเขือเทศแล้วกันฮะ รสชาติปลาเนี่ยเนื้อแน่น กลิ่นปลาชัดเจนเหมือนปลากระป๋องเลย ส่วนน้ำซุปเนี่ยรสชาติมันคือเหมือนเอาตัวซอสมะเขือเทศที่อยู่ในปลากระป๋องบ้านเราฮะมาผสมน้ำให้มันสดได้ รสชาติประมาณนั้นเลยฮะ ก็จะเจือจางเบาๆหน่อย คิดว่าเขาอุ่นกินร้อนๆเนี่ยคงจะใช้ได้อยู่นะ และนี่ก็คือซุปปลากระป๋องรสมะเขือเทศสไตล์เกาหลีฮะ ใครสนใจก็ไปหามาลองกันได้นะ แปลกดีฮะ